โอ้ได้อยู่เท่าหมานอยู่หมานอยู่กินมาเท่เจ้าอ่ะ เอาบัดนี้บ่เห็นเลยงุบเด้
แง่ใส่โขก
ไอ้รุ่นเป็นผู้ฝานหน่อไม้ให้แม่ตู้สร้างฝานหน่อไม้ก็ตอนงามอยู่
น้ำนี่ละ
อันนี้ยานางแม่ตู้ยองเรียบร้อยแล้ว
หน่อไม้
เอาลงขัว
หวงที่หน่อยนี่ตัว
ลุกแล้ว
ใส่กัน
สวัสดีตอนเช้าๆเด้อจ้ามื้อนี้ แดดคือแอมแต้มแต่เช้าแท้พุ พาไปเบิ่งพญรุ่นงุ่มเฮ็ดอัน อาวุธสิไปหาอยู่หากินอาวุธอีหยังมาเบิ่งนำกันจ้ะ เฮ็ดอยู่ตั้งแต่ตื่นขึ้น เอางัวออกคอกแล้วก็มานั่งงุ่มเฮ็ด
เฮ็ดแนวถึงแง่ไข่มดแดง
มันสิอั่น แล้วเป็นบ่ล่ะพญรุ่น
กิน
<laughs>
สวัสดีครับพี่รุ่นครับอิสานบ้านดงน้อยครับ อัน เห็นขอบเหล็กกับผดาง ดางเหลียนี่ ทิ่มไว้อยู่บ่เฮ็ดอัน แนวแง่ไข่มดแดงมื้อหน้าแง่กับมีตู้มื้อนั้นใส่กับใส่คุ เหี่ยอยู่เว้ออยู่โอ้ยเสียดายแท้ซั่นดอกก็เลยว่า บ่ได้ไปอั่นทางร้านค้าอยู่บ้านเฮามันบ่ใครมีแหมก็เลยเฮ็ดเอาก็ได้ดอกซั่นดอก10 บาท20 บาทก็หางว่าอยู่ดอกแต่ว่าเฮาก็มันมีอุปกรณ์แล้วนะผ้าจังซี่เฮาก็มีอยู่ กรงเหล็กเฮาจังซี่ก็มีอยู่ก็สิเฮ็ดแล้วก็บ่ต่างกันดอกกับของเพิ่นน่ะก็เลยว่าสิหยิบไว้ถ้าไปแง่ไข่มดแดง
เอาฟ้าวเฮ็ด ฟ้าวเฮ็ดเถาะ
ชวนมีตู้ไปแง่ไข่มดแดงซั่นเด้ โอ้ กินมื้อนั้นว่ามันคักอยู่เด้
<laughs> เอาคูน้อยแหย่ จังเหียโพโพลงเนาะไปรุ่นเนาะ ผู้ใดพาเอาคู่แหย่ไข่มดแดงข่อยก็งึดอยู่คือกัน
อัน เอากระเจ้าตัวมีตู้ยามจำเป็น
มันจำเป็น แหมกะตาน้อยบ่มีจะไปพ้อห้างมดแดงอยู่ทางโน้น
ยามจำเป็น
เอาคู่น้อยมีพอดีมีคู่แหล่น้อยก็แหย่พอได้กินอยู่ตัวเนาะ
โอ้ย ก็ใครอยู่มันนี่
ใครอยู่เด้
จนว่า สดขั้นบัด
ดีเดี๋ยวเด้เฮาคิดพ้อ
<laughs> คำละ 20 บาท
เอาคู่น้อยแหย่ พอได้กินอยู่ดอก
นี่ก็สิ เฮ็ดเที่ยวนี้ก็สิคืออยู่ดอก
เอาฟ้าวเฮ็ดฟ้าวเฮ็ดเท่าเดี๋ยวก็สิ
ลองเบิ่งว่ายามนั้น เพราะว่า
ไปหาได้มาให้ได้หมดไป
นี่ยังอยู่นี่เพราะว่าจักหน่อยนี่ก็บ่โดนนี่มันก็สิเป็นแม่เป้งมันก็สิค่อยหมดไข่ไปต้นใดเป็นซากก็สิค่
เด้ พอได้เล่ม
อยมาเรื่อยๆคือบักม่วงล่ะ บักม่วงก็บ่เป็นพร้อมกันไปเบิดเด้เห็นว่าช่วงฤดูบักม่วงออก ก็บ่แตกต่างกันกับไข่มดแดงดอก มันออกเป็นต้นไผต้นมันอยู่ เดี๋ยวไปรุ่นเฮ็ดจะข้าวกันเด้อ
ไปอีกแล้วจ้ะ กินไข่มดแดงแล้ว ก็ได้กินอยู่ดอกจ้ะกินอิ่มอยู่แต่ว่าก็อยากอีก
โอ้ทางหนึ่ง
เฮ็ดอันแนวแย่ดีๆแล้วบัดนี้วัยรุ่นเลยว่า
อดบ่ได้ดอก
อดบ่ได้สิไปหาแย่ อดบ่ได้จ้ะอดบ่ได้เฮ็ดแนวแย่ ไข่มดแดงแล้วแล้ว
อ๋อสี่ห้างหนึ่งห้างหมดนี่เนาะ
อันละเท่านั้นละเข้าไปซื้อหันละ แย่เข้าไปนั่นเออนั่นละพูนทั้งเทิง ไปนั่นละนั่นละนั่นละ
โอ้ยมันฟันเอาหรือเปล่า
เอา เฮ้ยสิไปเดฟันเอา
คือจ่อแล้ว
เนาะ มาหาแต่แย่ยากเด้
บกม่วงเขาสวย
อันนั้นนั่นละ ตั้งบักไงเด้
มีใครอยู่ขึ้น
มีใครอยู่ เอามันถือผาดางเจ้าบ่นั่นน่ะ
เพราะว่าถือยุ่นล่ะ
เดี๋ยวก็ไปเบิ่งให้ ตำแหน่งอยู่มันบ่เข้าแหมพ่อรุ่นนี่ นี่หูโพโพอยู่นี่เดี๋ยวค่อยขึ้นหักเอากันหน้าเหรอ มันคือเสียดายเลยแท้ มาเบิ่งทางพี่กันน่ะ
เป็นไง
เฮาเอาหั่งเดียวนี่พอเลยล่ะพ่อรุ่น
ป้าจริงเลย
คันแม่นคันเฮาเอาได้ขูโพโพลงทางนี้ว่าหั่น
มันบ่เข้ามาถึงแน่อยู่บ่นี่ ถึงแน่อยู่เด้ไหมตัวเดี๋ยวเอารถ
เอาลองกัน ข่อยย้านข่อยเสียดายเนาะ
มาถึงดอกบ่เลย บ่เหียหลายดอก
พ่อรุ่นเราบ่นั่นพุ่น จ้ะ
มาลงข่อยบ่โดนมีหยังลงบ่โดน
เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อข่อยไปเอาอันไม้มาแย่ก่อนซอยก่อน
ไป
หั่งวังหัน นั่นอยู่ มาเบิ่งเขา
โอ้ยเจ็บปักบุ้ง
ขึ้นมาเบิ่งมาเบิ่ง ได้แน่อยู่ละพุ่น
โอ้ยโยอยู่เด้
โอ้ได้อยู่เท่า
นี่วะ
หมานอยู่หมานอยู่
เอ๊ะ
ขึ้นมาเท่เจ้าอ่ะ เคาะเด้อ
ฮะ ก็เคาะนี่
เอากำเราบัวเสคุเลย
โอ้ ถอยก่อนถอยก่อน ถอยก่อน
เท่า เอา บ่ต้องใบไม้บ่ต้อง
เป็นหยัง
เอา ยามนั้นก็จะเรียกเองมันสิขั้นเจ้านั่นน่ะ เอาใส่
อะไรไทยดอกเนี่ย
เอาบัดนี้พอเห็นได้งุบเลยบัดนี้ จังเบิ่งเด้อจ้ะ
ทั้งแม่ทั้งลูก ทั้งไข่
ไฟกันเบิ่งกันเถอะ
หัวไฟบ่ได้หรอก
เดี๋ยว
มดแดงหลาย ไข่หลายอยู่นี่
ทั้งไข่ใหญ่ทั้งไข่ผักเนาะ
แม่นแม่น ไปถามแม่มันออกก่อน
มาต้นกฐินนรงค์ดอกบัดนี้จ้า
มีใครบ่ขึ้นหนักอยู่ดิล่ะ
นักกะแย่ขึ้นไปเถอะ
โอ้
คักเตี่ย
โทษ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 เงี้ยวือบ่นึง
เฮียบื้อเลยค่อยๆเอาใจเย็นๆด้วย แย่ไข่มดแดงเพิ่นบ่ใจร้อนเด้
โอ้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 
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
โอ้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 
โอ้มดแดง
มันไปใส่ล่ะ
เนี่ยน่ะมันก็ลงอยู่เด้เถาะ โอ้โหลงอยู่
เอาทีละเพียงสิ
ผมพาหน่อยก็อยากมาเล่นน้ำไปหาพ่อเด้อลูกไป
เดี๋ยวกันด้วยบัดนี้มาไกลกูล่ะ
มดแดงสิกัดได้ลูก หาพ่อ เล่นน้ำพ่อเด่น เล่นน้ำพ่อ
เฮ้ยอย่างนี้เขาข้างสิ
เอาแย่แย่เถ่าแย่จะมาเล่นน้ำกุมผ้าอยู่ มาเล่นน้ำพอ กุมผ้าหน่อยมาเล่นน้ำพอ หาไข่มดแดงนี่ กันบ่ใส่ความอดทนก็ยากเลยเด้
เปิดมาต้นดักกันมาล่ะเฮ้ย กวนกันกวนพออย่าง
ผมพาอย่ากวนพอเด้อบักลาพอแย่ไข่มดแดง เอาเงินตั้งใจแง่อย่ามาเล่นน้ำงัวหน่อยอยู่ ผมพาเล่นอยู่หันละบักลา เล่นอยู่หันละเล่นอยู่หันละ เที่ยวเขาเหลียวเห็นจังซี่มันอยู่ศอกหลืบ
เนี่ยห้างจะจอดอยู่มึงนะ ว่านยางไปมึงนี่ยังเห็นสองห้างเดียวหูนั่นนั่น
แย่สูงๆห้างสูงๆก่อน
กินห้างเดียว
มีบ่ไปรุ่น
ก็กินรถนี้เด้
เด้ ไปหาแม่เด้อบักลาไปกินนมเด้อกุมภาไป
คุณเอารถปกเปียกปกเปียกอยู่พุ่น
กินนมเด้อ ใส่ความอดทนตัวแย่ขึ้นมาแล้วมันขูโพโพลงไปรุ่น ค่อยๆค่อยๆ หุ่นมันสอดขึ้นนั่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 นไม่สอดขึ้นพอดีพอดีเลยพอดีโอ้ยโอ้ยอย่าใจเอาถอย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  นั่นละโอ้ยเนาะ สองห้างหมานอยู่บัดนี้ เดี๋ยวเห็นถุง อันเดี๋ยวเห็นถุงสีโอโยก็ดีใจแล้วเนาะ
แม่น
เอาเดี๋ยวเห็นมันบ่คือกระตากระตากับคุเนี่ย
เห็นไข่มดแดงขึ้นฮอดลูกสาวหรือเด้ มาเด้อตุ๊ตัว
ตุ๊ มาคักเด้เพิ่น
เอ้ยว่าแต่มานี่ให้เจ้าพ่อแม่หาไข่มดแดงให้กิน
ว่าเห็นพ่อแม่กินกุ้ง กินปูตัวใหญ่ๆก็โอ้เป็นตาแซ่บแต่แม่เพิ่นเด้ แนวเพิ่นมัก มีหน้าที่ก็เฮ็ดไปทำการทำงานไปเนาะ
แม่น เอา
มาเถอะ ลงมาลงมา
อยู่อยู่เด้อ
ลงมาลงมา โยด โยอัน
ทั้งน้อยทั้งใหญ่เลยเฒ่าเอ้ย
หยังล่ะ เทลงมาให้พี่น้องเบิ่งนำ โอ้บาดเนี่ยบาดเนี่ย คักแท้
หลายอยู่
หลาย
ไปถอยเขา
พอรุ่นไปหาแง่เมตู่มาเรียกไว้ท่าหมานบ่
หลายเติบอยู่
เด้ยไปฮอดไสล่ะเนี่ย
นอนกกตัน
<laughs> เอ้เอาไปเล่มข่อยบ่เห็นหงมื้อวานนี่ ข่อยแย่ บ่เบิ่งคักก็
เอาจำให้แน่เพียง
บ่เห็น
จำนี่เพียง
โอ
จำนี่เพียง้
บ่เบิ่งคักบ่เห็นเด้ อันไข่อันหั่งมันโอ้ยโอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ย
ใไก่กินรถ
นะ หายากจังหยังนี่บ่เป็นตาเฮ็ดเหียเด้
โอ้ ยากจังบ่ได้กัดเออ
นี่ล่ะจ้ะ
เอาไปเลี้ยงเขา
ได้มาใหม่อีก
เฮ้ยเฮ้ย
เอาผ้าแจ้งแล้วเอาโตมันปล่อยไว้เงาไม้นี่ให้มันขึ้นไป เป็นหั่งเฮ็ดไข่ให้เราได้กินอีกจ้ะเนี่ย กำลังฟื้นโตขึ้น นั่งโตก็ไต่ขึ้นงาไม้ได้แล้ว ปล่อยไว้เราก็สิได้กินไข่มันอีก
เมนูตอนเช้าครับนี่คือ แกงหน่อไม้ ใส่ไข่มดแดงมีผักขาผักอีตู ยานางพร้อมหน่อไม้พร้อม ผักบวบพร้อม 3-4 อย่างครับมื้อนี้แกงรวมมิตร เอาเมตูลงมือเลยเฮามื้อนี้
เดี๋ยวก็สวัสดีพี่น้องนะ
เอาคือวางซั่น
จ้าหวัดดีจ้าว่างหันอยู่หลังกล่องอันนั้นแย่งไปรุ่นแย่ไข่มดแดง
โอ้
<laughs> บัดนี้ ผู้แย่อาบน้ำบ่ผู้อันถือกล่องมาอาบน้ำแล้วบัดนี้
อาบแล้วอาบแล้วเถาะ
สิมันกัดคือกันเด้ผู้ถือกล่อง
นี่เมนูตอนเช้าครับ
อันนี้ยานางอัน เอามาจากต้นของเฮาสดๆแต่ว่าสิยองยานางหื้อข่อยสิปอกหน่อไม้ก่อนซั่นเด้สองอย่างนี่
แม่น เอาสิเฮ็ดซอยกันเจ้ายองแกนางเดี๋ยวข่อยปอกหน่อไม้
หน่อไม้หวานบ่
เนาะ วันสิหวานอยู่เหรอน้อยใหญ่ปานนี้
เอา จะมาปอกเด้อฝานพร้อมเด้อ
แม่นแม่น
เอาเดี๋ยวข่อยยองยานางข้าวเดียว <laughs> ต้องซอยกัน
ซอยกัน
จังสิได้กิน
แม่นมันก็สิสวยก่อน
ที่รุ่นเป็นผู้ฝานหน่อไม้ให้แม่ตู้ โอ้ลาก็สร้างอยู่เด้
โอ้ย บ่คือเนาะ
<laughs> สร้างฝานหน่อไม้ก็ตอนงามอยู่
ก็ส่ำนี้ล่ะ
อันนี้ยานางแม่ตู้ยองเรียบร้อยแล้ว
หน่อไม้เฮาอย่าสิเฮ็ดตอนน้อยเลยมันบ่เป็นตาสดให้มันซ้อนสีปือลือปีลีนี่มันจั่งแซ่บ นัว
อ่อนดีบ่
อ่อนดีเด้
แกงใส่ไข่มดแดงก็สุดเท่านั้นแหละเนาะ
แม่น
เดี๋ยว นี่ตู่ไปหาหมอหาหยังมาก่อน
มาเถอะ
ฝานแล้วก็สิไปล้างน้ำซะก่อนเด้หน่อไม้นั่นน่ะ
ล้าง เขาบ่ต้องต้มออกดอกเพราะว่ามันนั่นติดขมนิดหน่อยนึงซีมึงแล้วเขาขัวเลยแม่นๆขัวมันยังนัว
ขัวเอาเลยเด้ อ๋อเอาแล้วแต่เจ้าเด้ ล้างแล้วเด้อหน่อไม้งามๆพอรุ่นฝานตอนงามๆซะแล้ว เอาลงขัว ขัวให้มันแหมๆแล้วก็จังเอาน้ำยานางลงเนาะ
มัน แม่นๆโขที่เหี่ยมแล้วมันยังหอม หอมหม้อพร้อมโอ้โคตร
สุกแล้วเด้อไปรุ่น
ขัวมันที่เหี่ยมเลยไม่สุก
สุกแล้ว
มันสุก 100% เลย
เพราะว่าก็
มึงสุกแล้ว
เห็นบกน้ำแหมๆแล้วก็เอายานางมาลงใส่
แม่น ผมสิกินข้างหม้อไหม หอมหม้อหน่อย
หอมหมอก้นหม้อเลี้ยงหอมหอมห่วยๆหรอ
เอายานางลงมาลงเถอะ
งั้นพ่อเอาดอก
น้ำยานางมาหยอดลงไป พอแล้วกันมัน ก้นหม้อเป็นสีเหลืองเสียมันจะได้หอมหม้อหอมหน่อไม้ใส่กัน ใส่เบิดเลย นี่หลายอีกหน่อย
ก็สิใส่ผักหอมผักหยังอีกนะ
แม่น บึบเลยไม่ตัว
น้ำปลาแดก
น้ำปลาแดกนัวๆตวงๆใส่
ตอนออกกันตอน
แซ่บ ตอนใส่ก็บ่เป็นหยังดอกแม่ตัว พูดเสียงฟดรัวๆๆๆอยู่
เอาน้ำปลาแดกลงไป ผงแสบผงนัว ผงแสบผงนัวของคุณ
บักพริกอยู่ทางหลังเลยแม่ตัว
เดี๋ยว กินโดนกันเล่นเห็นโดนกันเล่นเนี่ยคุณนิโก้
<laughs>
กระสอบบักไง
สอบปั้นว่าติ
แอนโอ้ย เจียงปรุง
เจียอย่าใส่หลายเด้อข่อยใส่อัน
เจีย
ตอนตำพริกแล้วพอกันเถาะ
เป็น ปรุงอาหาร เป็นคือเมื่อ น้ำปลาจ้ะ ผงชูรสเกลือปลาแดกน้ำปลา
พริกข้างหลัง ไปตำไปทาแล้ว โอ้ยน้ำข้นเลย เจียเข้าจะขาดด้วย
บวบหอมเด้อจ้ะ ลงไป
ลงไป
คนเข้ากัน
พอหน่อยเก็บให้มันนั่นโอ้
หอม
ข้าวจะได้บวกหอม
เอา
เดี๋ยวบวบมันสุกจังหน่อยก่อนมีตัวบวบสุกก่อนจังงั้น นี่ใส่เฮาจังเอาผักขาใส่ โอ้ยกดบวบวบวบอยู่มีตัวเปิดมึงน่ะเท่ามันพ่อได้ไปบวบ เฮาสุกไป การแล้ว มา
เอาปูภาษาลง
มาลงดอก
ปู แล้วก็จะอมเด้อจ้ะ
มึงเต็มสูตรอีหลีเดี๋ยวนี้จะอมบ่นี่
อัน ข่อยเอิ้นผักขาห่าลางเที่ยคนไทยเพิ่นอาจสิบ่
บ่ฮู้ว่าติ
แม่นข้อยก็เลยเอิ้นเต็มชื่อ
อีสานบ้านเฮาเอิ้นผักขา ทางแม่น้องไผ่
คนไทย
ทางเชียงคานเอิ้นผักเหม็นบัดนะ <laughs> โอ้ยน้อง
<laughs>
มื้อสิแม่นคือความเล่าว่าล่ะผักเหม็น
ผักหอม อันนี้เอามดแดงลงเขา
เอาไข่มดแดงบ่ลง
มันสิใส่หมดอยู่ติเตาไข่มดแดง
มันมีหลายอยู่ดอกใส่เบิดโลด
<laughs> ไข่มดแดง
ต้องไปก้อยทั้งหัก
โอ้ยเดี๋ยวมึงเนี่ย
ซึ่ง
พ่อใหญ่รุ่น
เอาลงทั้งเสียดายมีตู้ก็ได้โอ้ย
<laughs> พ่อใหญ่รุ่นลงมือแย่เอง โอ้ยใส่ตัวหมันอยู่เนาะ เนี่ย ไข่มดแดง
เชื่อมันด้วยมีตู้
มันจะเสียบแต่เนาะพ่อใหญ่รุ่น
โอ้ยก็ว่าจะเสียบเราก็หิวของยาวๆเลย
<laughs> เดี๋ยวก็ชิมกันเอาสิชิมน้ำไข่หลายเลยกันเลยไข่ก็มานำ
เออ
ชิมไข่พร้อม
จางเข้ม
ไว้ สุดเท่านั้น
นี่สุดเท่านั้นก็โปงตัวมีตัว
พอดีแล้ว
โอ้หอมปลาขาวห่วยห่วย
แกงหน่อไม้ก็สุดเท่านี้แล้วพ่อใหญ่รุ่นเอ้ย ตักไว้จักหน่อยก่อนถ้า
สม
พ่อถ้าแม่ก่อน
เฮาหายากกินได้หลายเพิ่นว่า
ว่าแม่น มันสวยแล้ว
แม่น
พ่อแม่บ่ได้
จงถ้าพ่อกับแม่นำบัดนี้
แม่น
ตักสิหลายๆโลดแม่ตู้
เอาผักหอม
เอาผักขาวผักอีตู้ให้ ใส่เพิ่นนำ
ใส่พร้อมแม่น
บวบหมู่นั่น
นี่ล่ะ วางไว้นี่ก่อน
ตักสิหลายๆเถอะ หอมผักขาวห่วยๆ
ไข่มดแดงทางใต้ บัดนี้ โอ้ย
คักปัญญังว่าติ
แกงหน่อไม้ <laughs> แกงหน่อไม้ใส่ไข่มดแดง
หอมห่วยห่วย เอาจัดดีๆเถอะ นี่แนวใส่ง่ายเฮาครับ แกงหน่อไม้ใส่ผักขาใส่ไข่มดแดง ใส่บวบหอม พร้อมกับ ก้อยไข่มดแดงที่เด็ดอีกอันหนึ่ง กินมื้อนั้นก็ว่ามันคักอยู่ เลยจงไว้ถ้าก้อยในเมตู้เอามาเด้อ FC สุหมองสุบ่แล้วครับแซ่บๆนำกัน มาเด้อตุ๊ดตัว กินก้อยไข่มดแดงน้ำพอมื้อนี้ มาเด้อ FC สุหมองสุบ่แล้วครับมากินของง่ายนำรุ่นน้ำเมตู้ โอ้นี่เถอะ ไม้แรก
ตื่นขึ้น พากันขั้นแรกก็คือมาเฮ็ดแนวแหย่ไข่มดแดงสวยสิเฮ็ดแล้ว
ออกมาไปรุ่นเห็นนั่น กรงเหล็กกับผ้าดางแหล่คือพ่อไปแง่มันนั่น
แม่ตู่ว่าให้พ่อใหญ่รุ่นว่าเจ้าคือบ่ไปซื้อกับพ่อใหญ่รุ่นเฮาสิได้แหย่เป็นบ่
ใส่ไข่มดแดงนั่นตัว ไว้ไปซื้อเอาล่ะ
บัดเฮ็ดไปเฮ็ดมาบัดได้ไปหา บัดได้กินอยู่ มาเด้อจ้ะ แฟนคลับสุหม่องสุบ่อนล่ะอยู่เมืองนอกเมืองนากรุงเทพกรุงไทยสุหม่องสุบ่อน แกงหน่อไม้
หอมบวบ หอมบวบหอมแล้วก็ กินผักขานำ
อ๋อ น้ำหิน
อนุญาตเถอะ สมนั่นอยู่ดอกไม่ตุสมหายากอยู่
แม่น มาเด้อจ้ะ คุณนิโคกับทีมงานที่มาเยี่ยมมายาม วังหันล่ะทุกผู้ทุกคนล่ะจ้ะหมดทุกคนล่ะทีมงานเพิ่นโอ้ ม่วนคักตัวเนาะพ่อใหญ่รุ่น
<laughs> วางเขาอยู่
<laughs> แม่ตู้ก็ได้ม่วนนำ
มื้อนี้บ่ได้สัญญากันดอก ไข่มดแดงจำได้อยู่
คุยเอา
ข่อยบ่จำข่อยคุยเอาแต่ว่าเพิ่นว่าไว้จำเด้มันไข่แตก
มันแตก
เวลาเรากินมันต้องได้สิได้รสชาติยำแตกป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะมา
คุยเอา แม่น สดเอาก็ดี
เวลาเรายำแตกป๊อแป๊กป๊อแป๊ก หวานนัวพร้อม นี่อ่อนๆ ซ้อนกันต่อ
หน่อไม้เฮาคั่วเอาก็หอมดีตัวละพ่อใหญ่รุ่น
หวานบวบ พร้อม หอมผักขาวหุยๆ บ่องท้อง
คันเฮาไปท่ม ต้นใดมันบ่มีก็บ่ได้เดะเนาะ
นั่น ผู้เพิ่นมักบางคนมักใส่แกงผักอีหลอก ไข่มดแดง แต่วัยรุ่นที่มักแกงใส่นี่ เพราะว่าวัยรุ่นกับอัน อีหลอกกับบอนหวานนี่บ่ใครมักถือกันปานใด
เอา มันให้เจ้าอยู่ติ มันให้เจ้าติ
แม่น
มันเป็นจั่งใดจั่งว่าจั่งซั้น
ปากโป้หมดแล้ว
<laughs> กินบ่ได้เลยแม่นบ่
ประมาณพุ่นล่ะ
เขาก็ได้ยิน
แต่ก็พ่อถูๆไถๆอยู่นั่นล่ะ หมู่พากินก็กิน หวานสุแนว
ตัวเตะ
โยน15 บาทนึงดอกเท่า
กิน แนวใดมันแซ่บ อยากกินแนวใดเราก็หาเอา
มันยัง 20 บาท ต้องยอก็อยู่ ขอบคุณ FC ครับขอบคุณพี่น้อง บ้านเฮาที่กดไลค์กดแชร์ กดติดตามอิสานบ้านดงน้อยครับ มื้อนี้แกงหน่อไม้ ใส่ไข่มดแดงใส่อันผักหวาน
ปะขา
โอ้ผักขาบวบหอมพร้อมไข่มดแดงโอ้ก็ว่ามันขายอยู่ข่อยก็แซ่บครับพี่น้องยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับเช้านี้มื้อนี้พี่รุ่นกับมีตัวครับสวัสดีครับ
จ้าหวัดดีจ้า